สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ดูนะครับ การ ตัดไม้ เหมาตัดต้นยูคานะครับ ว่า ขาดทุนแค่ไหนนะครับหรือว่าเจ๊งแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ดง ยูคานะครับ ก็ไปนับจำนวนนะครับว่าขาดหรือเหลือเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่รถเทรลเลอร์มาขึ้นแล้วนะครับก็ที่ว่าตัดไม้ส่งนอกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูต้นยูคาเป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับ ที่ว่าต้นไม้กระดาษนะที่เขาเรียกกันนะครับ ต้นตัดเอาไว้ไหนนะครับก็คือตัดเอาไปส่ง ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็ตัดส่งตามร้านค้านะครับร้านเขาที่เขาค้าไม้นะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ตัดส่วนยอดๆเราก็เอาไปตัดขายฟืน ขายไม้ตันนะครับ เหมือนแบบนี้ข้างหน้านี้ แบบนี้แต่แบบนี้เขาเป็นไม้ฟืนนะครับ แบบนี้มันจะตันหนึ่งไม้จะตันประมาณ2ตันประมาณ650 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ยูคาหนึ่ง ตันหนึ่งมันจะอยู่ที่950 บาทนะครับถามว่าแล้ว ได้เยอะไหมตันหนึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยนะถ้าเป็นไม้ตันไม้ฟืนนี้แบบนี้ก็ประมาณ2 ตันกว่า พันกว่าบาทเขาก็ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นไม้ฟืนถ้าเป็นไม้ยูคามันก็ ตันมัน1,900ตันมา950 บาทนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปนะครับ เพราะว่ามันจำนวนมัน ออเดอร์สั่งซื้อมันทั้งหมด 16,000 ท่อนนะครับ ตอนนี้มันก็ได้ประมาณ 14,000 5,000 ท่อนแหละนะครับ มันขาดอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะวันที่1นี้เรานัดขึ้นตู้เอาตู้คอนเทนเนอร์มาขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าที่แรกอะนัดไว้วัน27ตอนนี้มันไม่ทันนะครับมันตัดไม่ครบจำนวนยังไม่ครบนะครับ เราก็เลยเลื่อนไปวันที่1นะครับ วันนี้วันที่30แล้วพรุ่งนี้นะครับจะรอมาดูกันทีว่า ขึ้นเวลาขึ้นตู้คอนเทนเนอร์เราจะขึ้นกันยังไงนะครับ เวลาจำนวนเยอะๆเราจะยกขึ้นไหวไหมใช้คนยกไหวไหมหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า ไร่ยูคาที่ว่าจำนวน16,000ท่อนเนี่ยมันเยอะแค่ไหน นะครับผมแต่แดดตอนนี้ร้อนมากนะครับขับรถก่อนครับ ครับผมก็ตอนนี้เราก็ตัดไปทั้งหมดแล้วนะทั้งหมดมัน30ไร่นะครับ แปลงนี้นะครับ30ไร่เราก็ตัดหมดแล้วนะครับตัดเสร็จเราก็จะคัดกรองเอานี้ ครับ คัดกรองไซส์ไว้ นี่ครับก็เป็นยูคาไซส์นี้ ไซส์ก็จะประมาณหน้า3หน้า4หน้า2หน้า3นะครับ เราก็ตัดกรอง กองไปนะครับ นี่ก็ใกล้ครบแล้วนะครับไร่นี้มันก็ได้ประมาณ10,000กว่าท่อนได้ครับ นี่ครับผมออเดอร์ชุดแรกนะครับ 16,000 ท่อน นะครับ ทั้งหมดมันตรงนี้มัน30ไร่นะครับ ก็ตัดมีตั้งแต่ไซส์3นิ้ว4นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว2นิ้วนะครับ3 2 3 3 4 2 4นิ้ว3 2นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาไล่คัดอีกทีตอนนี้เรารวมไปนะครับ แล้วเรามาไล่คัดส่งลูกค้านะครับลูกค้า ที่มีออเดอร์สั่งกี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วก็ไปนะครับพอนี้ของเรายาว4เมตรนะครับ ผมตอนนี้เราก็ถึงไร่ยูคาแล้ว นะครับตัดก็หมดหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาคัดไซส์อีกทีนะครับเพราะตอนนี้ยูคามันมีไซส์ มันเป็นไซส์รวมนะครับไซส์รวมตอนนี้พอเราคัดรวมมันอยู่ นะครับมี4นิ้ว3นิ้วนะครับ2นิ้ว เราจะมาคัดเป็นแยก2นิ้วแต่เราตัด ยาว4เมตรหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา ส่งลูกค้าตามออเดอร์นะครับชุดนี้ 16,000 ท่อนนะครับขอบคุณที่ลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับส่งมาเลเซียครับผม